สวัสดีครับ Nano OK นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับมีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ รถเข้าใหม่นะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ ตัวซีรีส์ตัว Hi-Lander ตัวสูงนะครับ ก็ปีศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้เป็น Gold Series แล้วนะครับ อ่า สภาพโดยรวมถือว่าค่อนข้างดีนะ รถก็ บางๆเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูสีก่อนแล้วกันนะครับไปเราพาไปดูสีกันนะครับ สีสันก็ถือว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะรถเคยอาบน้ำมาทีแล้วนะครับ อาจจะมีรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆ พอเห็นไหม นิดหน่อยนะครับ โดยรวมถือว่าดี นะครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยแหละ นะครับ รถยืนทรงค่อนข้างดีนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก All New นะครับ ตัวแรกปี สองพันสิบสอง นะครับ ภาษีเต็มนะครับรถคันนี้ นะครับ สีสันโดยรวมก็พาไปดูแล้วนะครับ ถือว่าโอเคนะ คันนี้ผมมองแล้วโอเคนะ เดี๋ยวดูสีหลังคากัน สีหลังคาไม่แตกไม่บวมนะครับ กระบะหลังนะครับ อ่ารถคันนี้ไม่เคยทุกหนักเลยนะครับ ครอบอ่าคาริบอยมาตั้งแต่กำเนิดเลย คาริบอยยังแน่นอยู่นะครับ ล้างน้ำไม่เข้า นะครับ เดี๋ยวผมพาดู นะครับ แล้วก็มีแม็กไลเนอร์ด้วย นะครับ ใครไม่ใช้งานก็ไปถอดทิ้ง นะครับ ถอดขายได้ สองพัน ผมว่าขายได้ สองสามพัน นะครับ ก็แม็กไลเนอร์ก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ทุกของอะไรได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับ อ่ะ ภายในนะครับ มาทางด้านคนนั่งก่อน นะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ รถคันนี้เบาะค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ เบาะนี่เดี๋ยวเบาะผ้าเดิมเลยนะครับ คอนโซลคอนโซลหน้านะครับ ไม่แตกไม่บวม นะ ตามคอนเซปต์เรา นี่นะครับ ไม่แตกไม่บวมนะ แผงหน้าป่งหน้าปัด นะครับ ถือว่าดีวิทยุเดิมโรงงานนะครับ รถคันนี้เดิมๆนะครับ ติดเดิมโรงงานเยอะ แผงกุ้งแผงเกียร์ดี นะครับ รถไม่ช้ำนะครับ ภายใน นะครับ โดยรวมภายในนี่ผมชอบมากนะครับคันนี้ ถือว่าค่อนข้างสดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเบาะหลังมั่ง อ่ะ นี่นะครับเบาะหลัง เบาะหลังนี่แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ รถคันนี้จอดซะส่วนใหญ่นะครับ ไมล์แสนกว่าโลนะ ไมล์แสนสามแท้นะ ไม่เขี่ยมันมาอย่างนี้นะครับ พื้นพรมเนี่ยสะอาด นะ รถถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ภายในนะครับ อ่าอันนี้ทางทางด้านหลังคนนั่งนะ หลังคนนั่ง ถือว่าสวยเลยนะ เนี่ยไม่มีขาดนะ ไม่ช้ำเลยผมชอบนะครับ รถแบบนี้ นะครับ ก็ช่วยกันพิจารณากันด้วยนะช่องเรา นะครับ เนี่ยเบาะหลัง ทางด้านคนขับนะครับพรมเพิ่มสวยนะครับ ไม่สกปรกพรมเดิมนะครับ ไม่มีการซัก ไม่มีการถอดมาซักมาล้างไม่มาอย่างนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ทางด้านคนนั่งนะครับ เบาะไม่ช้ำนะครับ รถเป็นรถผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ แล้วไม่ค่อยได้ขี่ด้วย ซื้อมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ขี่ ก็ไม่ค่อยช้ำถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าปัดนี่พวงมาลัย นะครับพวงมาลัยมันจะเป็นสีทองแล้วนะครับศูนย์แปดมันจะเป็น Gold Series แล้วนะครับ เรือนบงเรือนไม้ ผมว่าสวยนะ ก็ต้องช่วยกันพิจารณาด้วยนะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะเพลงเพลงมีฟังเออตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันไม่ได้มีเครื่องเสียงอะไรนะครับก็เป็นวิทยุเดิมนะครับตรงโซนหน้าไม่แตกไม่บวมช่ององช่องแอร์เดิมนะครับไม่มีการซื้อมาใส่ใหม่เดิมโรงงานนะครับดูแผงหลังคากันบ้างแผงหลังคาก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับไม่ช้ำ รถคันนี้ภายในผมว่า เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยละนะครับ อ่ะนี่เดี๋ยวเราพามาดูนี่มั้ยที่บอกยางอะไรอยู่ครบนะครับ รถนี่ซอกเซิร์กค่อนข้างเดิมนะ นะครับรถมันดูง่ายนะครับคันนี้ รถไม่มีโดนหนักนะครับแต่หยุมหยิมมีบ้างนะครับรถ เป็นปกติอยู่แล้วนะครับรถ นิดๆหน่อยๆมีบ้าง นะครับแต่รวมๆคันนี้ไม่มีความไม่มีโดนแรงแน่นอนนะครับซอกประตูเดิมนะครับ นุ้ย อ่ะตัวนี้นะครับเสาอากาศอยู่ตรงกลางแล้วนะครับเป็นปีศูนย์แปดแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวศูนย์เจ็ดเนี่ย อ่าไฟข้าวหลามเนี่ยมันจะเสาอากาศจะอยู่ข้างๆนี้นะครับตัวนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์แปดแท้ แล้วก็ไฟออกหูแล้วนะครับไฟเลี้ยวออกหูแล้วนะครับ นี่นะครับเป็น Hi-Lander แท้นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ว้าบ นะครับห้องเครื่องประมาณนี้นะครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ฝาครอบวงครอบวาล์วอยู่ครบของเดิมนะครับ ไม่ได้ลงแว็กนะครับห้องเครื่องแห้งๆนี่นะครับคันนงคันหน้าเดิมเดี๋ยวให้ผมให้ดูไอ้นี่ก่อนดูซอกก่อน นะครับนี่แก้มนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คมชัดนะครับ คอจิ้งหรีดเดิมนะครับแผ่นแดมกันร้อนอยู่ครบนะครับไม่ขาดไม่ยุบไม่ย่นนะครับ นี่นะครับสวยๆแผ่นแดมสวยๆเลย นะครับคอจิ้งหรีดเดิมนะครับกาวเดิมอยู่ครบนะครับแก้มไม่ยุบไม่ย่นนะ นี่คือซับในนะครับ เดิมๆมองง่ายนะครับ ไหลมาที่คานหน้านะครับแผ่นเพจเป็นแผ่นเพจเดิมหมุดดำนะครับตัวนี้แผ่นเพจโรงงานนะครับเลขคมชัดดูง่ายนะครับ นี่นะครับ มองง่ายนะครับคานหน้าตรงแนวเลย นะครับ นี่นะครับไฟข้าวหลามแท้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ศูนย์เจ็ดนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้เป็นศูนย์แปดนะครับ นี่หน้าตาน่ารักเลย นะครับ เดี๋ยวจะไหลมาที่ฝากระโปรง ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนี่เม็ดอาร์คมชัดเลยนะ กาวฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์นะครับฝากระโปรงอยู่ครบนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คมชัด นะครับ สติกเกอร์สองแผ่นนะครับ นะครับตัวนี้ตัวตัวชี้ตัวนี้ก็คือของแท้นะครับ ถ้าของของของที่แบบเปลี่ยนแล้วนี่ไม่เหมือนนะครับ นี่นะครับกาวตัดตัวนี้ชัดเจนนะครับของแท้ นะครับรถไม่มีฝากระโปรงไม่มีจิ้มมาแน่ นะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ชัดมากอะครับ แก้มเดิมนะครับ นะครับสองข้างเลยนะครับ ข้างนี้สติกเกอร์เดิมก็ยังอยู่ครบ นะครับ นั่นนะครับน็อตเนิร์ด เป๊ะ ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับรถคันนี้นะครับดูนะครับ ห้องเครื่องขาวๆแห้งๆนะครับ หม้อน้ำใหม่นะครับเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมา น็อตขาวโจ้เลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลยมีปั๊มน้ำนะครับเป็นปั๊มน้ำตัวหนึ่งนะครับกล่องเดิมไม่มีผ่านะครับเป็นกล่องเดิมของเขาเลย นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วฟังเสียงกันนะครับเพราะห้องเครื่องผมก็ให้ดูประมาณคร่าวๆประมาณนี้แล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะครับ แบตเตอรี่ปีหกห้านะครับ ก็เป็นตัวพิเศษนะครับแบตเตอรี่ สาม เค อ่าก็มีตัวธรรมดากับตัวนี้กึ่งกึ่งแห้งนะครับก็ถือว่าเป็นตัวพิเศษลูกสามพันกว่านะครับก็ยังถือว่าใช้ใช้งานได้ดีนะครับยังไม่อื้อไม่อะนะครับแล้วก็พวก mark นะครับ mark หมึกพวกนี้อยู่ครบ นะครับ อยู่ครบนะครับตำแหน่งของเขาที่ mark ก็อยู่ครบ นะครับเครื่องก็แห้งๆอย่างนี้มองง่ายนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับไม่มีการอุด จี ที อาร์ ไม่มีขุดอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูฟังเสียงเครื่องกัน เข็มไมล์นี่ทำงานทั้งหมดนะครับ นี่สตาร์ททีเดียวติดนะครับไม่มีเหวี่ยง นะครับรอบนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้องเครื่องนะครับไมล์เข็มไมล์ใช้งานได้หมดนะครับ ไมล์แสนสามแท้นะครับ ไมล์ตามนี้เลยนะครับ อ่ะเครื่องก็จะเดินประมาณนี้นะครับ ก็ฟังเอานะครับนิ่มๆ แอร์เย็นนะครับ เครื่องนี้ก็ตามสภาพนะครับแต่ถือว่ายังดีอยู่นะครับรถคันนี้นะครับยังใช้ได้อีกนาน นะครับ ตามจริงแล้ว D-Max ก็จะมีไออุยๆนิดๆนะครับตามไอ้นี่เขาแต่คันนี้น้อยมากนะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ความร้อนความร้อนปกตินะครับรถคันนี้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ อ่า ก็ฝากไว้อีกคันนะครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max นะครับตัวซีรีส์นะครับตัว Hi-Lander ตัวสูงแท้นะครับปีศูนย์แปดนะครับตัวนี้ก็ แสนปลายๆนะครับสิบเก้า สิบเก้า เก้าอ่ะนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับในเพจอ่า Facebook Nano OK นะครับหรือไม่ก็ทางช่องทางทาง YouTube เรานะครับ Nano OK ยุทธคาหรือว่าอ่ารถมือสองนะครับก็สนใจก็ทักมาได้นะครับ ก็ช่วยกันพิจารณาฝากเอาไว้อีกคันนะครับสำหรับเจ้า Gold Series ตัวนี้นะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับจนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับรถยี่ห้ออะไรเรามารีวิวกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า